ศีลเนี่ยพระองค์ยังเปรียบเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งอ่านเรื่อง กิ่งอ่อน นะใบกิ่งอ่อนนะ สะเก็ด เปลือกกระพี้แก่น ศีลเนี่ยเป็นแค่เปลือก นะอ่า ลาภสักการะเสียงเยินยอเนี่ย เป็น กิ่งแล้วก็ใบ ถ้าใคร ปฏิบัติแล้วได้ลาภสักการะเสียงเยินยอ แต่เมาหมกในลาภสักการะเสียงเยินยอ และ ยกตนข่มผู้อื่นด้วยลาภสักการะเสียงเยินยอพวกนี้ได้แค่กิ่งและใบ แต่ใครได้ลาภสักการะเสียงเยินยอแล้วไม่เมาหมกไม่ติดใจ ไม่ยกตนข่มผู้อื่นด้วยลาภสักการะเสียงเยินยอพวกนี้ได้สะเก็ด แค่สะเก็ดนะ แต่พวกที่ได้ลาภสักการะเสียงเยินยอแล้วทำศีลให้บริบูรณ์ นะ แล้ว